ท่านผู้ชมครับ คลิปที่ดูจากจากนี้นั้น เป็นคลิป มอด Minecraft ที่ กลาหลที่ชิบหาย มากที่สุดที่ผมเคยอัดมาแล้วนะครับ แม่งวุ่นวายนะครับ กรุณาใส่หูฟังด้วยนะครับ ถ้าหูคุณถ้าคุณไม่อยากโดนพ่อแม่บ่นนะครับ จะจะเป็นยังไงก็ไปรับชมได้นะครับไม่มีเหี้ยอะไรเนี่ย
มันจะดึกแล้วเนี่ย ตามมาตามมา
โอ้ยมีไฟฉายด้วย
มึงเดินดีๆนะ อุ้ยมึงไอสัตว์บัตรมูลหน้าหิเดี๋ยวกูปรับก่อนไอ้เหี้ย ให้บัตรบัตรมูลมันเกิดน้อยๆหน่อย
เอ่อ
ไม่ได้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  ฉีอัตราเกิดสาม กูไปแล้วไอสัตว์ใครจะอยู่ก็อยู่อะกูกลัวไอ้เหี้ย
เออใช่
มึงตีแกะไอ้เหี้ยตีแกะฆ่าแกะฆ่าแกะไอ้เหี้ยฆ่าแกะก่อน ฆ่าแกะฆ่าแกะไอ้เหี้ยเร็วๆ หาเตียงไอ้เหี้ย หาเตียงไอ้เหี้ย หาเตียง
เร็วฮัท
มึงรีบๆตายไอ้เหี้ย โอ้กูไปแล้ว
ขุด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 ไม้ขุดไม้
ติดไฟติดไฟเหี้ยติดไฟ
ต่อขึ้นที่สูงต่อขึ้นที่สูงด่วนจีด่วนจี
มึงไม่รอดหรอกไอ้เหี้ยมัน jump scare ไอ้เหี้ยมันโดด jump scare
ถ้าสูงสัก
กูบอกเลยกูเล่นกับพวกไอ้เฟิร์สกูกูตะโกนแหกปากอะกูโคตรกลัว มึงดูดิ มึงดูข้างๆมึงดิเพื่อน
ข้าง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 อะไรข้างข้างอะไร
มึงไม่เห็นเหี้ยเหรอไอ้สัตว์มึงดูดิแบบแบบ ไอ้เหี้ยแบบมัน
ข้างข้างอะไรฮัท ว้า
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้
เฮ้ยกูจะตายกูจะตาย
ไอ้นี่มึงอย่าตายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
กูตาย
ไม่เป็นไรมันยังมันเป็นมันเป็นศพให้มึง
โอ้ยโอ้ย Wither Wither Wither
ตามมาตามมา ฟัก
โอ้ โห
ไอ้เหี้ยกลับไปเก็บศพหนึ่ง
โอ้ Wither Wither ว้าว ว้าวว้าวว้าวอู้อู้อ่าอู้อ่าอู้อีอู้ใหญ่อู้อ่า
ไอ้เหี้ยไฟฉายสัส
ไป เจอกัน
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้สัตว์วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
กูวิ่งแล้ว กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกู
โอ้โหไอ้เหี้ยดาวตกอีกโอ้โหแม่มึงอุกกาบาตโอกอะไรเนี่ยกูไอ้นี่รอกูด้วยเพื่อนเพื่อนรอกูด้วยเพื่อน
กูไม่รอแล้วกูไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูกลัวผีไอ้เหี้ยกูกลัว เฮ้ยเหี้ยไอ้นี่มึงมึงถ่ายคลิปอยู่ไหมเนี่ย
ถ่ายอยู่ว้าวกูตกน้ำเพื่อน
ไม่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 ตามไม่ตามไม่ตาม
กูตกน้ำอ่ะเพื่อน
ไม่ตามแม่มึงอ่ะอีดอกเอ้ยกูจะตาย โอ้ยน้อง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 ทำไรอยู่เลยน้องน้องบ้าน้องบ้าน้องน้องเลือดกูเหลือคือหัวใจน้องน้องเอ้ยน้องบ้าโอ้เจ็ดแหม่มสเกลิตันโอ้ยน้องเอ้ยน้องบ้าน้องบ้าใจเย็นน้อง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 เลิฟ ใจเย็นน้องน้อง ไอ้ซัดวิเทอร์สเกลิตันเหยียดแหม่มปิกลินโอ้แม่มึงตายเลยโอ้น้องเอ้ยน้องเอ้ยกูแรงตายแล้วน้อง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 ร้อนเม็ดแล้วน้องน้องน้องไอ้เหี้ยกิปเปอร์โอ้ยน้องเอ้ยน้อง
เพื่อเพื่อผมเกิดอาการคลั่งครับ
น้องน้องเอ้ยมานี่น้องน้องเอ้ยน้องขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
คือมันก็ไม่กล้าครับ
เราตอนนี้เราเราต้องการที่จะตั้งตั้งหลักอะต้องหาหมู่บ้านให้ให้ไวที่สุดเลย ไปไหนกันเนี่ยเพื่อนกู ไอ้เฮียลี่ไม่ใช่เรื่องสำรวจไอ้สัตว์อย่าเพิ่ง มึงไม่ควรเพื่อนมึงไม่ควร ลี่มึงไม่ควร
ไม่ควรอะไร
ลี่ไอ้เฮียไม่ควรไอ้สัตว์ออกมา ไอ้สัตว์กูว่ามึงตายโง่ไอ้เฮียกูเชื่อเลยไอ้เฮียตายแล้วไม่ตายตายในถ้ำกูเชื่อเลยไอ้สัตว์มันมีผีในถ้ำไอ้เวร
ไม่กูกำลังจะกูกำลังจะออกไปเนี่ย เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
แม่มึงก็อย่าหลอกหลอนกูดิ ตัวอะไรเกิดอะ
ผีแม่งจำสแกร์กูอีเด็กเหี้ย
เนี่ยเดี๋ยวกูอ่านก่อน มันต้องมันต้องหาไอ้นี่มา ไอ้พวก แท่นไอ้นั่นอ่ะแท่นบูชาอะบูชาพวกมันอ่ะ The menu can transform into six different mob you better keep โอ้โหไอ้เหี้ยกู
เหี้ยอะไรวะ เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ อ่า อ่ากูไปแล้วไอ้สัตว์เจอกัน
ไม่มึงอย่าไปที่ไปเหี้ยอะไรอ่ะโอ้ยนี่เด็กเหี้ย กูได้ยินแหละข้างบนเนี่ยทำเหี้ยอะไรกัน
ไอ้ ไอ้ตัวเนี้ยมึงโดนแน่มึงมึงโดนลักพาตัวแน่ไอ้เหี้ยกูบอกให้แค่นั้นแหละ
ทำไม
ไอ้ไอ้ที่นี่มันซานตาคลอสด้วย
ใช่ซันตาคลอสเหรอ
เออกูได้ยินเสียงมันมันเหมือนเสียงซานตาคลอสอยู่
ฮ่อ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูหลอนว่าไอ้เหี้ยแม่
เฮ้ย เหี้ย มาแล้ว มาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ย อันนั้น
ไหนอะ ไม่ม
นั่นนั่นี นั่น อะไรวะ
ไหน
ไม่
มานี่เยี่ยลงมาเร็วๆไอ้สัตว์ตีสำรวจเร็วๆรีบฆ่าแกะรีบตั้งหลักไป
โอเคไปไป ว้า
ถ้าเราไม่รีบ
ว้า
ไปไปไป
ไปเลยเฮียไปไปดิ
เราเราต้องฆ่าแกะเหี้ยเราต้องฆ่าโอ้โห
ขี้หดตนหายอะไรเฮียกูบอกตรง
นี่เนี่ยเรามาปักหลักตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่ขุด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 หินดิ
โอเคโอเค
ขุดได้ ค่อยไปสำรวจต่อขุดขุดเข้าไปก่อน มีที่อะไรวางก็วางมาก่อน พ่อ ไอ้นี่มึงขุดออกก่อนไอ้เหี้ยกูต้องการทำทุกอย่างก่อนเดี๋ยวเพิ่งใจเย็นๆฮะ ทำแล้ว สี่ทุ่มมาทำต่อสองทุ่มครึ่งเออ อ่ามีตัวครับอันนี้ ไอ้ลี่มึงขุดขุดรอบรอบด้านดิเหี้ย ขุดรอบด้านให้กูหน่อย ฝั่งซ้ายก็ได้ฝั่งขวาก็ได้ เออพอก่อน เออเออเออ ขุดขุดให้มันกว้างๆอ่ะ <coughs> ทำเตาเผาให้หน่อยดิ เฮ้ยพ่อ
ปิด พี พี
ปิดเดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องออกไปตัดไม้ก่อน เออโอเค นี่ได้เหล็กมาเหรอ
ได้เลยมันเดียว
ได้ยินอะไรปะ ได้ยินอะไรปะ
ได้ยินหนีเฮีย
ได้ยินปะ Siren Head ไอ้เหี้ย มึงขุดก่อนดิสัตว์กูจะเอาทอสไอ้เหี้ยกูจะเผาไอ้นี่เร็วๆขุดให้กูก่อนนะบ้าน
เฮ้ยเฮียเฮ้ย
ขุดขุดก่อนดิเร็วๆกูจะไปตัดไม้
เฮ้ยเฮียละ
เฮ้ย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 มันเข้าใกล้กูเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อต้องอยู่ที่สูงต้องอยู่ที่สูงสูงครับ
ไม่ใช่ละ อือหือกูขึ้นไม่ได้
เนี่ยต้องอยู่ประมาณเนี้ย
เฮียเฮียเฮียอีก เข้ามาเข้ามาเข้ามา อย่าเพิ่งอุดอย่าเพิ่งอุดใช้ประตูใช้ประตู ดูข้าประตูก่อน ออกออกมาออกมา เข้ามาเข้ามา
ว้าว
<coughs> เฮียแม่งโคตรน่ากลัวเลย
แล้วมึงแล้วมึงไม่เห็นขีดขีดอ่ะเพื่อน
กูเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ กูจำได้เว้ยถ้าขีดยิ่งเยอะใช่ปะแสดงว่า Siren Head อะอยู่ใกล้เรา
ไม่ไม่ไม่แล้วเมื่อกี้ดอดเมื่อกี้หลอดมึงเชื่อกูว่าหลอดแดงแดงเถือกเลยเมื่อกี้
ไม่เห็นเพื่อนไหนแล้ว <coughs> อ๋อเหมือนเราทำเสียงดังวะ
เออเพราะกูอยู่นิ่งๆเนี่ยมันมันมันก็ไม่มีอะไรนะ
โอเคเราอยู่เฉย
ฮัท ฮัท ฮัท
กูอย่า jump scare กูขอร้อง ตัวเหรอ
ซันตาคลอสไงเฮียถามได้ เฮ้ยเฮีย
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยไม่ต้องพูดเลย
ถ้าเกิดถ้าเกิดหา ถ้า
เฉย
ถ้าถ้ามันมาอยู่หน้าบ้านถ้าถ้าถ้ามันมามึงสัญญากูนะถ้าอยู่หน้าถ้ามันอยู่หน้าประตูอ่ะกูจะบอกกูจะปิดบล็อกทันทีนะ ฮัทถอยมาฮัท
กูอยู่หน้าอยู่ข้างหน้าประตูแล้วอยู่หน้าประตูไม่เปิดอะไร
มันได้เปิดไอ้ควายมันเปิดเอง รอดแล้วปะ
น่ากลัวน่ากลัวไอ้เหี้ยมอดแม่เนี่ยโอ้โห
รอดแล้วโอ๊ย
หลัง
อีเหี้ยแม่ง
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยพูดมันเอาไปตัด
อีเหี้ย อีเหี้ยกูตกใจหมด
มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนวะ มึงอยู่ไหนวะ
อีเหี้ยกูตกใจหมดอยู่มึงแหละ
มึงอยู่ไหน เจ็ดร้อยสี่สิบสี่บล็อกไอ้เหี้ยไกลจัด
ไอ้เหี้ยกูตกใจหมดอะ
แล้ว
วะ
อืม
กูลงน้ำแล้วเจอกันกูลงน้ำแล้วเจอกัน
ไอ้เหี้ยถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมาไอ้เหี้ยมันไม่ทำอะไรเรา
กูลงน้ำแล้ว
ไอ้เหี้ยมันไม่ทำอะไรเราเพื่อน เนี่ยว่าอยู่แล้วไงกู
แต่ตัวอื่นเนี่ยตัวอื่นเนี่ยจะฆ่ากู
หรือไบโอมเหรอวะ
สโนว์ น้ำแมวน้ำแข็งอะ
เนี่ยแล้วเราไปทำไมอ่ะ
หนีพวกเคี้ยนั่นไงฮะอ๋อหลังหลัง แล้วหน้ามึงไม่เห็นไอ้ไอ้เดเมจฟอนหรือฟองกับเพื่อน
ไปแล้วขอโทษครับ
ไอ้ฮัทมันมาหลังมึงแล้วไอ้ฮัท ฮัทหลังมึงอะ ไอ้เหี้ย ที่ไม่ว่ายน้ำโคตรเร็วเลยครับเฮ้ยมันมาแล้ว
มาแล้ว
ไอ้มันมาแล้วไอ้ที่มันว่ายน้ำโคตรเร็วเลยครับ
มา มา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 โอ้โหหน้ากู
ไม่มึงมึงต้องว่ายน้ำไว้ครับถ้าถ้ามึงวิ่งบนดินเนี่ยมึงสู้กับมันไม่ได้แน่ มึงแพ้มันแน่มึงวิ่งบนวิ่งบนดินเนี่ยมึงแพ้มันแน่
เราไปฝั่งรถไปฝั่ง
เฮ้ยเหี้ย ไอ้ฮัทมึงดูหลังดิเหี้ยมันโคตรเร็วเลย
นี่มึงไปก่อนดิสัตว์อย่าสนใจเหี้ยดิกูพูด
ผมกูเป็นตากล้องอะกูเป็นตากล้อง
ไปกัน ไป
ไปแล้วฮัทไปแล้วไปแล้ว เรียก พระอาทิตย์ตกฮะ
จิตตกพ่อมึงอะขึ้นหรือควาย
เออ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงจะตกอีกแล้วสัตว์มึงตกไปไหนเนี่ย หลอน
เฮ้ยหมู่บ้าน
ข้างหน้ากูเหี้ย
หมู่บ้าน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 
สัตว์
เจอหมู่บ้าน
มองกูไอ้เหี้ยมึงต่อยกูล่ะมึงต่อยกูล่ะ ไอ้สัตว์เย็ดแม่มึงน่าหาเรื่องเหรอ เอาแล้วเพื่อนกูไหนเนี่ย
กูเข้าหมู่บ้าน
เฮ้ยหมู่บ้าน เย้ กูมาแล้ว กูเจอแล้วเย้ เย้ เย้ ไอสัตว์กูดีใจแบบมากๆกูเหมือนกูถูกหวยอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้กูเมื่อกี้
โอ้ยเย้ในที่สุด
เมื่อเมื่อเมื่อกี้กูคิดไปเองหรือเปล่าว่าเมื่อกี้ชาวบ้านมาพูดได้
มึงอย่าทำให้กู โอ้ยเหี้ยแบบเอฟเฟกต์ติดไฟมึงแบบ ฮะ ฮะ ชาวบ้านเหี้ยนี่มึงมาดูชาวบ้านมึงทำควยมึงเนี่ย ฮะ
นอนนะ
นอนพ่อมึงตรงนี้นอนตรงนี้อะไร save save ก่อนกู save แล้วกู save แล้ว save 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 ไปที่หมู่บ้านก่อน
อ่า
เรากูว่านะตอนนี้คือกูต้องมอบหมายภารกิจให้มึงอะ
เดอะ
ฮะ
คอกเกอร์เดอะคอกเกอร์เอ้ย
ฮะ ฮะ
เฮ้ยฮัท
กูโดนผีหลอก
ฮัทฮัท
แม่งมีคนแฝงตัวเข้ามาเล่นกับกูไอ้เหี้ย
ฮัท
ไปเพื่อน
กูหัวหัวใจเต้น
โอ้ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มีมันต้องมีดิเฮียแต่มันจะไม่มี
มึงให้กูเล่นอย่างสงบสุขหน่อยดิเหี้ยสองวันแล้วไอ้สัตว์ไม่ได้ทำควยอะไรเลยของกูโล่งไปหมด ตัวอะไรวะในตัวอะไรดูก่อนกูดูก่อน ไม่ไอรี่มึง save ไว้ปะล่ะถ้ามึง save ไว้ไม่ต้องกลัว นี่ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกูเข้าบ้านไม่ได้
โอ้ย
ว้าย help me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  โอ้โหมึงมาทุกทางเลยนะกูขอโทษน้องกูขอโทษพี่ผมขอโทษไอ้เหี้ยปิดประตูโอ้โห โอ้กูขอโทษไอ้เหี้ยรีโกดแม่มา
โอ้โหเหี้ย
โกดแม่มันพุ่งเข้าบ้านไม่ได้ ฮะว่าแต่ฮะ ไอ้บ้านมันด่า ไอ้วะ
ฮะ โอ้ยแมนโอ้ยแมนว้าว
ไม่ใช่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 โค้ดแม่ไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้ฮัทไอ้ฮัทไอ้ฮัทช่วยกูด้วยฮัทไอ้ฮัท
ไอ้ที่มึงเข้ามามึง ไอ้เข้ามาดิ โอ้ย
เนี่ยกูอยู่ที่สูงมันทำอะไรไม่ได้เนี่ยมันทำอะไรกูไม่ได้กูอยู่ที่สูง <laughs>
มึงเป็นโรคอะ โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูตายเป็นสิบรอบมั้งไอ้เหี้ยตายบ่อยชิบหายเลย อย่าทำกูเลย เด็กเหี้ย
เฮ้ยเชี่ยแหละ
ไม่มันมันมันกำลังจะหายไปมั้ง มึงต้องฆ่าตัวเหี้ยนี้ให้ตายก่อนไอ้สัสรีรีฆ่ามันดิ
ตีไม่เข้า
ตีเข้ามึงต้องลงมาอีกนิดนึง ถ้ากูไปกูโดนมันเซ็ตหย่อแน่ไอ้เหี้ย กูบอกซีลงเพื่อนซีคิว
เอ้า โอ้ยเหี้ยหลังไอ้ฮัท เหี้ย โอ้โห ฮัทมึงเห็นตัวมันปะ เจ๊กูบ้านวิลเลจเจอร์อีกอะไอสัตว์กูบอกตรง
วันนี้เอาไปเลยครับเต็มร้อยเหี้ยไปเลย <coughs> ของแท้
มึงดูมันดิ
สัตว์กูเสียตังค์ซื้อของแท้มาเล่นนี่เย็ดแม่โหดมัน อันที่หายแล้วโคตรโหดเลยเหี้ย
มันไม่เดินมาหากูแล้วอะ มันไหวปะวะไอ้เหี้ยเนี่ย
นานวะ
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรดับอะอะไรดับอะดูดิ
ไอ้เหี้ยเม็ดบุกเฮ้ย ซูก้าน้ำตาล เจ็ดแม่
มันเป็นอะไรตายวะเพื่อน
กูหัวใจจะวายแล้วไอ้เหี้ยมอสหัวควยสัตว์หัวใจจะวายแล้ว
โอ้
โอ้โหสัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยรีบนอนไอ้สัตว์บัตรมูล
กูนอนไม่ได้กูนอนไม่ได้
มันรอต้องรอกูต้องหาทำเลมันดีๆก่อนเพราะ รอบบ้านเราจะเป็นนี่เลยแต่เป็นน้ำเลย กูต้องหาพื้นที่มันโล่งๆอ่ะโอ้โห อ้าว ต้องใช้ตรงนี้ ไม่ได้ โอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวกูค่อยจัดการเรื่องพื้นที่ก็ได้ กูไม่งสายสร้างบ้านไอ้เหี้ย ไอ้แค่นี้ก็ไม่ชอบของเรา ไม่เติมนี่
คือมึงลองมึงลองมาเดินมึงลองหันมาลงกูดิ มึงเห็นบ้านสองมึงเห็นบ้านสองชั้นปะ
มองไม่เห็น เออ
มันมัน
ไอ้เหี้ยแม่
มันมันมันจะมีตัวมันจะมีตัวตัวหนึ่งมองมองมึงอยู่อะ
ไอ้ ไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงกู
<laughs> กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเฮ้ยคำอะไรวะมันกูเห็นกูเห็นภาษาอะไรไม่รู้อะ
กูไอ้สัตว์กูสูงประมาณสี่สิบกว่าเมตรแล้ว
เฮ้ยไอ้ฮัท ไอ้ฮัท ไอ้กูบอกให้นะว่าตัวเนี้ยตัวเนี้ยตึงนะไอ้ตัวเนี้ย warp ได้นะ
รอเหี้ยอะไร
ตัวที่เนี้ย warp ได้ หาย หายแล้ว ฮัทมันมันจะมีสมันจะมี stalker คนหนึ่งมันมันกำลังมองมึงอยู่อะ
ไหน
ก็ก็อยู่ใกล้ๆกูนี่แหละกูบอกให้แค่นั้นอะ
เรื่องของแม่ง ถ้ากูโด่งไปกูตายเลย
ตาย
เหรอ
กูบอกให้ว่าตาย อ่ะฮัทมึงฮัทมึงมานี่มึงเห็นตัวดำๆปะ นั่นแหละ
ช่างแม่ง แหวก What the fuck ไม่แล้วแถวบ้านกูต้นไม้ไม่มีเลยเฮียเอ้ย
มีแต่น้ำ
เอ๊ะ เพื่ออะไรที่กูต้องเจอกู
โอ้โห
กูขอร้องเลิกมา
ว้า
อืมตัวเฮียนี่อีกแล้ว
ตึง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  ตึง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 
กูถามจริงว่าวันนี้กูจะได้เล่นจบไหม
ตึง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  อ๋อมันเป็นนาฬิกาแบบนาฬิกาหมุนหลายขาขายลานนะเพื่อน
But easy to love and sing and slinging song tonight.
เอ้ยเดี๋ยวกลัวกลัวมัน
Oh, จริง
โอ้โห
เบลจริง จริงก็ละออเดเวยไอ้เหี้ยกูท้อแล้วโทรศัพท์อินฟินิก จี ที สิบโปรกูจะระเบิดแล้ว
ฮะมันมันไม่
ไอ้เหี้ยโดนทำดูตี
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อะไร
ฮะมันลักพาตัวกู มันลักพาตัวกู
มึงต้องกดออกรัวๆไอ้เหี้ยมึง
กดกดอะไรออกวะกดกดอะไรออกวะกดชิปเหรอ
กูจะตาย ไม่รู้ว่าเหมือนออกออกจากการขี่มันอ่ะ
เออใช่กดชิปกดชิป มันปีนได้ไอ้ฮะมันปีนได้
ใช่ไงมึงคิดสภาพดิถ้าถ้าสมมติที่กูเล่นในว่า โอ้ยจะระเบิด
กูยังรอด
แน่นี่ขนาด
กูยังรอด
เล่นเกมนะ
กูยัง โอ้โหไอ้ที่นี่ใหม่แล้วไอ้ที่นี่ใหม่แล้วครับไอ้ที่นี่ใหม่แล้ว
ตัวอะไรวะ
ไอ้
ไอ้ซูเปอร์แมนเหรอ
ลุงสตาร์คอร์ด ฮาร์ดมันไปหามึงอะ เอ็ม
คือมึงอ่ะควรปล่อยกูไอ้เหี้ยแล้วมึงปล่อยให้กูกับพวกกู
เฮ้ย ฮาร์ดมันไปฮาร์ดฮาร์ดมันติดฮาร์ดฮาร์ดมันติดฮาร์ดรีบวิ่งเลยฮาร์ด เข้าบ้านเออเข้าบ้านสวย
ฮ่าฮ่าแม่งเลยเนี่ย
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอ้าเรื่องเหี้ย ตายเลย
มันไปแล้วมันมันวาร์ปหนีไปแล้ว
มึงโง่เนี่ยมึงโง่มึงโง่เฮ้ยมีป้ายอะไร Welcome and let the คำคำนี้
ไอไอเดิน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 อัน
อ่าเดี๋ยวบอกภาษาว่าอยู่ห้องน้ำเข้าห้องน้ำอยู่
กี่โมง เฮ้ยตอนนี้เรามีเหล็กแล้วเพื่อนเรามีเหล็กอยู่แปดอัน
อืมกูท้อไอ้เนี่ย
กูท้อแล้วนะเว้ยไอ้ปัญหา
เออท้อหมดแล้วไอ้เนี่ยกับปัญหาเหี้ยก็ไม่รู้นักหนาไอ้สัส
มาอีกแล้ว
มึงเลิกหลอกลวงกูเถอะ
ไอ้ไอ้ iron golem กูก็ไม่ช่วยเลยไอ้เหี้ย
กูจะร้องไห้อะไรไอ้เหี้ยอื้อหือท้องฟ้าสีนี้ด้วย นี่เจอต้องสีท้องฟ้าสีนี้ อืม ไอ้เหี้ย กูไม่เอามอสอะไรมาเติมละกูว่าถ้ามอสอะไรมาเติมกูว่าน่าจะระเบิดอะไม่สับกูอะ เหี้ยแค่นี้กูก็แหลกพอทนแล้วไอ้เหี้ย ไอ้นี่มึงปรับกราฟิกสุดวะ
ไม่ไม่ไม่สุดไม่สุด
เฮ้ยผมไม่ปรับไว้สุดไว้ <laughs> คอมระเบิดแน่ไอ้เหี้ย
อ๋อมันอยู่นู่น มันมันมันอยู่นู่น เสียงอะไรอีกวะ เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะน่ากลัว
เมื่อไหร่ตอนนี้
น่ากลัว
เดี๋ยวมึงต้องเขียนชื่อปกคลิปว่าเอ่อ ดีเวนเนอร์
อะไรอะ something มีบางอย่าง
ดีเวนเนอร์ดีวัน
เกิดขึ้น
something
did your
มีบางอย่างเกิดขึ้น
evening
นอน
event ไม่ใช่ไม่ใช่
นอน
event evening มันอ่านว่าอะไรวะ
อีเวน พ่อมืออีเวนไอ้ควาย โอ้นอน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 ไอ้เหี้ยนอนนอนไอ้สัตว์กลับเข้าบ้านก่อน
เออไปไปไปนอนนอนนอน
อืม อืม
กูนอนไม่ได้
ทำไม
ซอมบี้มันเปิดประตู
กูจะตายอ่ะ
ตาย
เซฟไปปะล่ะ
มันระเบิดเตียงกู
กลับไปหาเตียงไอ้เหี้ยเลย ท้ออะไรไอ้สัตว์ <coughs> ยิ่งเล่นยิ่งท้อไอ้เหี้ย
โอเคนะนอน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 กูนอนกูนอน